เอิงเอิงเออเอิงเอย ฝ่ายเงือกน้ำนอนกลิ้ง นิ่งสดับ กิตติศัพท์สองแจ้งแถลงไข รู้ภาษา มนุษย์แท้ แน่แก่ใจ จะกราบไหว้ วอนว่าเอ้ยให้ปราณี จะกราบไหว้ วอนว่า เอิงเออ เอยให้ปราณี คอยขยื่นเลื่อนลุก เออ เอิงเอิงเออเอิงเอิงเออเอิงเอย ขึ้นทั้งเจ็บ ยังเป็นเหน็บ น้อมประนด บทสี พระผ่านเกล้าเจ้าฟ้า ในธาตรี ขอชีวีข้าไว้เอ้ยอย่าให้ตายโอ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 ยขอชีวีข้าไว้เออ เอยอย่าให้ตายโอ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 ย